หลายคนตอนนี้นะคะต้อง work from home และก็ต้องทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์กันมากขึ้น ซึ่งถ้านั่งผิดก็จะทำให้ทำลายทั้งสุขภาพและก็บุคลิกภาพได้ วันนี้ครูอยากจะมาแนะนำวิธีท่านั่งยังไงที่จะรักษาทั้งสุขภาพและบุคลิกภาพให้กับพวกเรา เวลาที่เรานั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเริ่มที่การวางศอกก่อนนะคะ การวางศอกเนี่ยสำคัญมากที่เราควรนั่งบนเก้าอี้ที่มีที่พักวางศอก ไม่อย่างนั้นนะคะ แขนของเราจะทิ้งลงไปแล้วมันจะกดให้ไหล่ของเราคุ้มงอลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็มือของเราให้เป็น เก้าสิบ องศากับแป้นพิมพ์ ไม่ได้ขึ้นแบบนี้หรือไม่ได้ลงแบบนี้ ให้วางแบบนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ ส่วนหน้าจอควรอยู่ตรงไหน ควรอยู่สูงๆไหมจะได้ไม่ก้มศีรษะ กลายเป็นว่าบางคนพอหน้าจอสูงคอจ่อแบบนี้ กลายเป็นคอยื่นเลยนะคะ คางยื่นไม่ได้ค่ะ เราต้องเก็บคางค่ะ บุคลิกภาพที่ดีคือเราต้องเก็บคาง แล้วให้จอนะคะ ไม่ได้ต่ำก้มจนทำให้เราต้องก้มศีรษะ ให้เราศีรษะแกนตั้งตรง แต่กดตาลงเล็กน้อยเพื่อมองหน้าจอแบบนี้นะคะ การนั่งให้เรานั่งโดยที่ด้านหลังโดยเฉพาะหลังช่วงล่างนะคะ มีอะไรที่พิงไว้ อย่าไปนั่งแบบนี้ไกลๆ แล้วมันจะทำให้เราหลังงอโดยไม่รู้ตัวนะคะ ให้เป็นช่วงหลังด้านล่างตรงนี้นะคะ มีอะไรที่พิงไว้นั่งให้สุด แต่สำคัญมากว่าความยาวของเก้าอี้ค่ะ อย่าให้ข้อพับของเราชนไปที่ขอบของเก้าอี้นะคะ ให้เหลือพื้นที่เล็กน้อย และเท้าของเรานะคะ ปลายเท้าจะต้องแนบลงไปกับพื้นนะคะ จะไม่นั่งเก้าอี้สูงที่ทำให้เท้าของเราลอยแบบนี้ไม่เอาเลยนะคะ และที่สำคัญไม่นั่งไขว่ห้างในการทำงานนะคะ จะทำให้กระดูกหลังของเราคดได้ ให้เรานั่งแบบนี้แล้วก็ทำงานของเราไปนะคะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อคุณนั่งทำงานนานๆ อย่านั่งตลอดเวลาค่ะ ให้เลือดไหลเวียนด้วย ลุกขึ้นไปเดินนะคะ ยืดเส้นยืดสายหลังเราไปข้างนี้ เราก็ต้องฝืนมันโดยการดันไปข้างหลังแบบนี้ เปิดไว้แบบนี้เลยนะคะ ให้มีการยืดเส้นยืดสายคอนะคะ ก้มมีเงยนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเรานี้ยังมีความยืดหยุ่นอยู่ แล้วก็คงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆไว้ด้วย เพราะถ้าเราใช้อะไรมากเกินไป กล้ามเนื้อที่ไม่ได้ใช้มันก็จะค่อยๆเหี่ยวลงนะคะ ฉะนั้นลองไปฝึกตามที่ครูบอกนะคะ เราจะได้เป็นคนที่ยังคงความสง่างามไว้ ไม่ใช่ทำงานอยู่ที่บ้านกลับไปเจอกันอีกที สวัสดีจ้า ฉันเป็นคนหลังแบบนี้ไปแล้ว ไม่ได้นะคะ เราต้องสง่างามทั้งตอนนี้และในอนาคตค่ะ